แอ่วเหนือกันเจ้า วันนี้ โปรดสังเกตดูป้ายข้างบนนะครับป้ายสีเขียว ตรงไปวังเหนือเลี้ยวขวาเข้าแจ้ห่ม ซ้ายมือนี่ที่เป็นป่านี่คือวัดอโขชัยคีรีเป็นวัดเก่าดั้งเดิมของเมืองวิเชียรนคร วัดอโขชัยคีรีครับ ตรงไปนิดหนึ่งก็จะถึงโรงพยาบาลแจ้ห่ม และไปอีกสัก1 กิโลก็ถึงที่ว่าการอำเภอแจ้ห่มแต่วันนี้เราจะเลี้ยวเข้าด้านนี้เข้า ตัวเมืองแจ้ห่มหรือว่าตลาดแจ้ห่มนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณ ใจไม่มีสัญญาณไฟนะครับสัญญาณใจก็ต้องดูด้วยความปลอดภัยถึงจะเดินทางได้นะครับ เลี้ยวเข้ามา ครับ ตรงไปประมาณ1 กิโลเมตรจะถึง ตัวตลาดแจ้ห่ม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันก่อน ปั๊มน้ำมันบางจากตรงนี้เติมพลังให้กับรถยานพาหนะของเราก่อนนะครับ ครับเติมพลังให้ยานพาหนะเรียบร้อยก็ มุ่งหน้าต่อไปยัง ตลาดชุมชนตลาดอำเภอแจ้ห่ม ด้านซ้ายมือก็เป็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป ครับ ก็เป็นเมืองเล็กๆชุมชนเล็กๆตลาดเล็กๆก็จะมีของขาย เหมือนกับทั่วไปแล้วแต่ว่า ไม่ยิ่งใหญ่มากนะ บ้านช่องห้องหอห้องแถวตลาด พาณิชย์ศูนย์การค้าก็มีน้อย ครับจากตัวเมืองแจ้ห่ม มุ่งหน้าสู่อำเภอวังเหนืออีก50 กิโลเมตร จากอำเภอแจ้ห่มไปยังเมืองลำปางก็50 กิโลเมตรเช่นเดียวกัน จากลำปางสู่แจ้ห่มนี้ก็มีรถโดยสารวิ่งเป็นรถสองแถว จะวิ่งตามระยะ ตามสถานการณ์คือ ถ้ามีผู้โดยสาร มากกว่า6 คนก็จะเริ่มออกได้ถ้าผู้โดยสารยังไม่เต็มก็รอก่อน ถ้า เร่งรีบจริงๆก็ต้องผู้โดยสารก็ต้องเพิ่มสตางค์ให้ คือจ่ายคนที่ยังไม่ครบแทน อันนี้ข้ามแม่น้ำเป็นแม่น้ำสอย แม่น้ำสอยสะพานแม่น้ำสอย เข้ามาก็จะพบกับ ชุมชนด้านซ้ายมือเป็นธนาคารออมสิน ถัดมาก็เป็น ไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ครับ ก็มี ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นโลตัสมีอยู่ สายคิวรถแจ้ห่มก็จะอยู่ด้านขวามือนี่ที่เต็นท์สีน้ำเงินขวามือนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปดูชุมชนสักนิดหนึ่งครับ ชุมชนตลาดชุมชนตรงนี้ ขวามือก็จะไปลงสถานีตำรวจอยู่ขวามือ ด้านหน้าตรงไปนั่นเป็น สำนักงานการประถมศึกษา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป เที่ยวชม ตลาดแจ้ห่ม อยู่ซ้ายมือครับ แต่ตอนนี้เราจะไปทางขวามือเพื่อไป โรงพัก <laughs> โรงพักอยู่ขวามือครับสถานีตำรวจโรงพักอยู่ขวามือนี่ สถานีตำรวจภูธรแจ้ห่ม อันนี้คือสองข้างทางเป็น บ้านเรือนประชาชนที่อยู่สองข้างทาง มาด้านนี้ก็ บริเวณนี้เรียกว่า ศพวังสบศพสอเสือบอใบไม้ศพนะ ศพวังศพแปลว่า ประสบพบเจอ ศพวัง คือแม่น้ำวังมาเจอกับแม่น้ำสอยตรงนี้เป็นสามแยก รวมแม่น้ำสอยมาพบกับแม่น้ำวัง รวมกันเรียกว่าศพวัง มาเจอกับแม่น้ำวังคือว่าประสบกับวัง ก็ รวมกันแล้วจะรวมกันเป็นแม่น้ำวังไหลลงไปสู่ เขื่อนกิวลม ไปยัง วัดป่งชัยก็ผ่านเขื่อนกิวลม สองแม่น้ำก็จะมี เป็นลานอเนกประสงค์สำหรับให้ ทุกคนได้ออกมาออกเดินออกกำลังกายกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้ คนไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ คนเกิดมีน้อย คนตายมีเยอะกว่า ประชากรลดลง ชุมชนก็ลดลง วัดโรงเรียน ยุบ โรงเรียนก็ยุบไปเยอะวัดก็แต่ละวัดก็มีพระอยู่รูปเดียวไม่ค่อยมีใคร มาบวชมาอยู่กันแล้ว ประชาชนก็แต่ละบ้านแต่ละชุมชนก็มีบ้านร้างเยอะขึ้น เนื่องจากไม่มีใครเกิด หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านนี่ แทบจะไม่มีใครเกิดเลย มีอย่างมากก็หนึ่งคนหรือสองคนนอกนั้นก็มีแต่คนตายไปเรื่อยๆแต่ตายวันหนึ่ง เดือนหนึ่งก็หลายศพแต่คนเกิดไม่มี อันนี้ก็ข้ามแม่น้ำวังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะไป ยังอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านข้างหน้านี้ชื่อว่าหมู่บ้าน ห้องลี่ บ้านห้องลี่ ชาวบ้านส่วนมากก็ทำการเกษตร ปลูกพืชปลูกผักปลูกสวนทำสวนไร่นา ส่วนคนหนุ่มคนสาวก็ ทำงาน ต่างบ้านต่างอำเภอ ต่างเมือง ไปทำงานอุตสาหกรรมในเมืองบ้างในต่างจังหวัดบ้าง เหลือในชุมชนก็เฉพาะ เด็กเล็กกับ ผู้เฒ่าผู้สูงอายุ ครับก็คลิปนี้ก็คงจะ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดู กันไว้ประมาณนี้ก่อน เข้ามาบ้านห้องลี่แล้ว เดี๋ยวจะ คลิปจะยาวเกิน ก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านดูไว้ ไม่มี โอกาสได้เข้ามาดูก็ดูในคลิปนี้ครับ และจะได้รู้วิถีชีวิตของคนชนบท อำเภอแจ้ห่ม ครับก็ขอนำความสุข ส่งถึงอย่างทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน พบกับความสุขสมปรารถนาทุกประการ